รีวิว Mazda สาม รุ่น สองจุดศูนย์ S Sport ปี สองพันยี่สิบ สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมนะครับนัทศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับนัทพาชมนะครับ All New Mazda สาม นะครับคันนี้เลยนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับไมล์แท้ สามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับรับประกันศูนย์นะครับถึงปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับคันนี้รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ สำหรับค่าตัวคันนี้นะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับออกห้างมาที่ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับกับราคาโปรโมชั่นนะสำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะครับลูกค้าประวัติดีออกรถไม่ต้องใช้เงินสามารถเลือกผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพดอกเบี้ยถูกเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับลูกค้าประวัติดีเท่านั้นนะครับและ ออกง่ายไม่ต้องมีคนค้ำนะครับส่งรถนะครับถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ซื้อรถที่นี่นะครับเรามีใบรับประกันตัวถังโครงสร้างของรถยนต์นะครับการันตีรถสวยนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับการันตีจากบริษัทตรวจสภาพรถยนต์วันดูคาเลยนะครับเดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับออปชั่นของเจ้า All New Mazda สาม นะครับรุ่น สองจุดศูนย์ S Sport นะครับตัวรองท็อปปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับว่ามีออปชั่นอะไรมาบ้างนะครับและรถสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เรามาชมออปชั่นกันเลยนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับด้านกันชนหน้านะครับด้านบนสีเดียวกันกับตัวรถนะครับด้านล่างนะครับลิ้นกันชนสีดำเลยนะครับโลโก้ Mazda นะครับแบบโครเมียมเลยนะครับสำหรับรุ่น สองจุดศูนย์ S Sport นะครับตัวรองท็อปนี้นะครับไฟตัดหมอกนะครับยังไม่มีมานะครับถัดมานะครับระบบไฟหน้าของเขานะครับคันนี้นะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟส่องสว่างตอนกลางวันแบบ แอล อี ดี นะครับ รุ่นรองท็อปนะครับได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลยนะครับถัดมานะครับด้านล้อแม็กนะครับเป็นแม็กโรมดำนะครับขนาดนะครับคันนี้อยู่ที่นะครับขอบ สิบเก้า นิ้วนะครับแม็กอลลอยสีเทานะครับระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อเลยนะครับถัดมานะครับด้านกระจกมองข้างนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้านะครับสำหรับ All New Mazda สาม สองจุดศูนย์ S คันนี้นะครับลูกค้าสามารถปลดล็อกล็อกรถนะครับได้ตรงนี้ครับมือเปิดนี่เลยนะครับ กระจกมองข้างก็จะเปิดออกมาอัตโนมัตินะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับ ด้านมือเปิดนะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับ ด้านนอกสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงขอบประตูนะครับ ด้านบนนะครับ ตรงกระจกตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายนะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถ ห้า ประตูนะครับ Mazda สาม นะครับ มาพร้อมโลโก้นะครับ ด้านท้ายนะครับ แบบโครเมียมนะครับ ที่เปิดฝาท้ายนะครับ ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ใต้โลโก้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ ไฟเบรกดวงที่สาม สปอยเลอร์สีดำนะครับ ระบบไฟท้ายนะครับ ที่ได้มาเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ ด้านกันชนหลังนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกล้องหลังและเซ็นเซอร์นะครับ ด้านหลังสี่ตำแหน่งเลยนะครับ ด้านลิ้นกันชนด้านล่างนะครับ เป็นสีดำนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เซ็นเซอร์สี่ตำแหน่งนะครับ สองจุดศูนย์ S Sport รองท็อปนะครับ มีกล้องด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ รอบรอบคันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สนใจคันนี้นะครับ รีบเลยนะครับ ผมบอกไว้ได้เลยราคานี้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นราคาโปรโมชั่นเท่านั้นนะครับ มีแค่คันเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปชมออปชันด้านในกันต่อนะครับ สำหรับรุ่น สองจุดศูนย์ S Sport นะครับ เบาะนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ หนังแท้จากโรงงานนะครับ สีดำเลยนะครับ ภายในโทนสีดำนะครับ ออกทรงสปอร์ตนะครับสำหรับ All New Mazda สาม คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ รองรับ อี แปดห้า เรียบร้อยนะครับ Sky Active G นะครับ เครื่องยนต์ตัวใหม่เลยนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถ Mazda สาม คันนี้นะครับ สามารถมาทดลองขับนะครับ และนัดดูรถนะครับ ได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย ห้า ตลาดรถกลางคืนนะครับ ของเราเปิดบริการทุกวันเลยนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนเลยนะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามนะครับ รายละเอียดได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ นัดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน อี พี หน้านะครับ ว่านัดจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้นัดลาไปก่อนและพบกับนัดได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ